ทุนหมุนเวียนยังครอบคลุมกลุ่มอาชีพอื่นๆ ตั้งแต่เกิดจนถึงวัยสูงอายุ ดอกเตอร์ภัทรพร วรทรัพย์ ที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบการเงินการคลัง กล่าวว่า ทุนหมุนเวียนถือเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ มีบทบาทผลักดันให้เกิดการพัฒนาและสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการของรัฐ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีทั้ง หก ด้าน โดยมีพระราชบัญญัติการบริหารทุนหมุนเวียน พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นเครื่องมือในการกำกับดูแลทุนหมุนเวียน ให้สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
หลักการที่สำคัญของการจัดตั้งทุนหมุนเวียนนะคะก็คือว่าการดำเนินการนั้นของทุนหมุนเวียนเนี่ยจะต้องไม่มีลักษณะเดียวกันกับภารกิจปกติของหน่วยงานนั้นๆนะคะแล้วก็ตลอดจนไม่ซ้ำซ้อนค่ะกับหน้าที่ของหน่วยงานรัฐอื่นนะคะที่มีทุนหมุนเวียนและที่สำคัญค่ะอีกประการหนึ่งก็คือว่าต้องไม่ประกอบกิจการแข่งขันกับภาคเอกชนรัฐวิสาหกิจนะคะหรือกิจการที่เอกชนหรือรัฐวิสาหกิจสามารถดำเนินการได้เองค่ะ
ทุนหมุนเวียนมีส่วนช่วยขับเคลื่อนนโยบายที่สำคัญต่างๆ เกี่ยวกับความมั่นคง ความสามารถในการแข่งขัน การพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ความเสมอภาคทางสังคม สร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการปรับสมดุลและพัฒนาระบบ การบริหารจัดการภาครัฐ เพื่อครอบคลุมกลุ่มคนทุกภาคส่วน ให้สามารถดำรงชีวิตและประกอบอาชีพได้อย่างแข็งแรงมั่นคง แม้เกิดวิกฤตขึ้น เกษตรกรถือเป็นกลุ่มคนขนาดใหญ่ที่เปรียบเสมือนรากฐานสำคัญของประเทศ แต่ที่ผ่านมาเกษตรกรมักประสบปัญหาขาดแคลนทุนทรัพย์ ไร้ที่ทำกิน กองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ซึ่งอยู่ในสังกัดสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ถือเป็นทุนหมุนเวียนที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ทางด้านทุนทรัพย์และที่ทำกิน อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลังตามพระราชบัญญัติการบริหารทุนหมุนเวียน พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดอกเตอร์วินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุข เลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม กล่าวว่า กองทุนนี้มุ่งเน้นการสนับสนุนงานการปฏิรูปที่ดิน สร้างความมั่นคงและยั่งยืนให้กับเกษตรกร ทั้งการสนับสนุนสินเชื่อในปี พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่สนับสนุนไปแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ราย ภายใต้วงเงินกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาท รวมถึงยังช่วยเหลือเกษตรกรกรณีประสบภัยธรรมชาติ เช่น น้ำท่วม หรือโรคระบาด โดยเฉพาะช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา
กรณีของการประสบภัยธรรมชาติ เรื่องของการ น้ำท่วมนะครับ เรื่องของภัยธรรมชาติต่างๆ โรคระบาดต่างๆเนี่ยเราก็จะมีเงินตรงนี้เข้าไปช่วย นะครับ เรื่องของการให้เงินกู้ระยะสั้น ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ สองหมื่น บาท หนึ่ง ปี แล้วก็คืนมาโดยไม่คิดดอกเบี้ย หรือระยะกลางภายใน สาม ปี ห้าหมื่น บาทนะครับ ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดเป็นขั้นบันไดปีแรกไม่เก็บ แล้วก็เก็บขึ้นไปตามลำดับประมาณนี้เราจะมีเรื่องของ ของเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือนะครับ โดยใช้เงินกองทุนเพื่อจะเป็นตัวช่วยทำให้เกษตรกรในพื้นที่ปฏิรูปที่ดินมีความแข็งแรงมากขึ้น หรือว่าในกรณีประสบปัญหาเนี่ยเราก็จะ ช่วยเขานะครับ ให้เขาคลายเรื่องของปัญหาเฉพาะหน้าได้